ไหน ตั้งนาน ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วไม่ส่งข่าวคราวปล่อยให้พี่ชายนั่งเศร้าคิดถึงน้องสาวตัวดี ลมพัดแกว่งไกวทำให้หัวใจพี่อ่อนล้า ขอถามสักนิดเธอว่าแต่งตัวบาตาทำงานอะไร ดูสิดูสิเสื้อตัวน้อยๆที่น้องนั้นใส่ กางเกงเอวต่ำไปไหมอย่าว่าแต่ใครพี่เองก็มึน
ครับ สวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็อาจจะ ไม่มีโอกาสได้ทำคลิปเลยนะครับ ครับวันนี้ก็มีเรื่องมาฝากสำหรับ มือใหม่เนาะ เหมือนทุกครั้ง ก็คือเรื่องเครื่องเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานนานๆ ไม่ได้ออกงานช่วงนี้มันเป็นช่วง ของการที่ไม่ให้ พวกวงการบันเทิงต่างๆไม่ได้เล่นไม่ได้ออกงานกันเลย ก็ ถ้าเครื่องไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับ ก็ประมาณสัก สามอาทิตย์สี่อาทิตย์ก็เสียบไฟทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อให้ไฟมันไปเลี้ยงระบบเครื่องของเราเนาะ คือไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้ครับเสียบไฟไว้เฉยๆให้มันมีไฟไปเลี้ยงระบบบ้างครับจะอย่าทิ้งไว้โดยที่ เราไม่ให้ ไฟเข้าไปเลี้ยงในตัวเครื่องนะครับ สักประมาณสามอาทิตย์ถึงสี่อาทิตย์หรือประมาณเดือนหนึ่งครับอย่างน้อยก็เสียบไฟทิ้งไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ถ้าเราไม่มีเวลาเปิดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ